สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง สาม ตัวชี้วัดที่ทำให้คนเป็นหนี้นะฮะ หัวใจสำคัญก็คือหนี้ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะรายได้น้อยเท่านั้นนะฮะแต่เป็นเพราะว่าโครงสร้างเงินในแต่ละเดือนมันไม่สมดุลนะครับ และเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสถานการณ์จริงให้เห็นภาพนะครับว่าทำไมแค่เงินเหลือติดลบแค่เดือนเดียวอะฮะก็สามารถลากเราเข้าสู่วงจรหนี้ไม่รู้จบได้นะฮะ สามตัวชี้วัดที่ทำให้คนเป็นหนี้นะครับตัวแรกนะครับคือ fixed cost นะครับที่สูงเกินครึ่งนะครับทำให้เราเนี่ยผ่อนเกินตัวนะฮะ fixed cost นะครับหรือรายจ่ายประจำที่เราจะต้องจ่ายทุกเดือนอย่างเช่นค่าผ่อนบ้านค่าเช่านะครับค่าผ่อนรถนะครับ หรือค่าประกันค่าเทอมลูกนะครับ ถ้าหาก ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ครับสูงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อะฮะ ชีวิตเราเนี่ยจะอืดทันทีนะครับเพราะว่าคุณแทบจะไม่มีพื้นที่เหลือให้ชีวิตนะครับและไม่เหลือสภาพคล่องให้รับมืออะไรเลย นะครับตัวอย่างนะครับถ้าหากคุณมีเงินเดือน สามหมื่น บาทนะฮะผ่อนรถหมดไปแล้ว เจ็ดพัน ค่าเช่าอีก แปดพัน นะครับ มีค่าประกันและก็ค่าใช้จ่ายของลูกอีก สองพัน นะครับ ฟิกคอร์สที่คุณมีเนี่ยรวมทั้งหมดก็เดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเกินครึ่งของรายได้แล้วนะฮะ ผลลัพธ์ก็คือแค่เงินเดือนออกอะครับก็แทบไม่เหลือเงินใช้จ่ายพื้นฐานนะฮะ และถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นเพียงครั้งเดียวครับทุกอย่างจะพังทันทีนะฮะ ข้อที่สองนะครับก็คือ net cash flow อะฮะติดลบนะครับ เกิดการใช้จ่ายเกินรายได้นะฮะนี่คือตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าแหล่งเงินที่แท้จริงในการผ่อนหนี้ครับไม่ใช่ความตั้งใจนะฮะ แต่มันคือเงินเหลือในแต่ละเดือนเท่านั้นนะครับ ถ้าหากรายได้ของคุณหากออกด้วยรายจ่ายแล้วติดลบนะครับคุณจะต้องไปกู้เงินนะครับเพื่อที่จะมาโปะส่วนที่เหลือ และนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของวงจรหนี้ที่ไม่รู้จบ ตัวอย่างสถานการณ์จริงนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ฮะที่เล่าให้ฟังว่ามีเงินเดือน สามหมื่น บาทนะครับ มีฟิกคอร์ส หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็ถ้าหากคุณมีค่าใช้จ่ายประจำนะครับ อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะเท่ากับว่าคุณมีรายจ่ายรวมเนี่ย สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ Net Cash Flow ของคุณนะฮะ ก็คือจะติดลบเดือนละ สามพัน เดือนนี้คุณจะทำยังไงนะฮะคุณก็ต้องกู้ สามพัน บาทนะครับมาปิดรูรั่วนะฮะ แต่พอเดือนถัดไปอะครับรายได้แล้วก็รายจ่ายถ้ายังเท่าเดิมอีกอะครับ คุณก็ต้องกู้ใหม่เพิ่มอีก สามพัน บาทไปเรื่อยๆ แถมจะมีดอกเบี้ยเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะ ผ่านไปหนึ่งปีนะครับคุณจะมีหนี้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นเงินต้นเนี่ยอย่างน้อย สามหมื่นหกพัน บาทโดยที่ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเลย แค่เพราะว่ารายจ่ายมากกว่ารายได้นะฮะ และที่หนักกว่านั้นก็คือหลายคนนะครับเริ่มใช้บัตรเครดิตนะฮะเอามาจ่ายหนี้เก่า พอจ่ายไม่ได้นะครับ ก็หาบัตรใหม่เพิ่มเพื่อที่จะมาปิดบัตรเก่านะครับ จนกลายเป็นพีระมิดหนี้ที่ล้มได้ทุกเมื่อนะฮะ นี่คือเหตุผลนะครับที่ถ้าหากตัวกระแสเงินสดติดลบอะฮะต่อเนื่องนะครับหนี้ก็จะโตขึ้นโดยอัตโนมัตินะฮะแม้ว่าคุณจะไม่อยากให้มันโตเลยก็ตาม ข้อที่สามนะครับก็คือการไม่มี cushion นะครับต้องก่อหนี้เมื่อมีเหตุฉุกเฉินนะฮะ cushion นะครับหมายถึงเงินกันชนนะฮะที่เราอาจจะมีสำรองไว้ หนึ่งถึงหก เดือนนะฮะมันเหมือนหมอนนุ่มๆอะฮะที่รองรับเราเวลาเราสะดุดนะครับแต่ถ้าหากคุณไม่มีเงินสำรองเลยอะฮะ เวลาเกิดเหตุขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเสีย ค่ารักษาพยาบาลนะครับค่าซ่อมบ้าน มันจะบังคับให้คุณต้องก่อหนี้ทันที ตัวอย่างนะครับถ้าหากคุณต้องซ่อมรถนะฮะ แปดพัน บาทแต่เงินเก็บคุณไม่มีอะฮะทางเลือกเดียวที่คุณจะมีก็คือการที่รูดบัตรนะครับหรือกู้ แล้วก็ดอกเบี้ยก็จะเริ่มทำงานเพราะว่าคุณไม่มีเงินที่จะมาจ่ายในส่วนของเงินก้อนนี้ ก็จะทำให้เดือนถัดไปอะครับ กระแสเงินสดของคุณก็ยิ่งติดลบนะฮะแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆหนี้ก็จะโตแบบทบต้นนะครับ ทำไมคนจำนวนมากนะครับเป็นหนี้นะฮะทั้งที่รายได้ไม่ได้น้อยนะฮะ สาเหตุก็เพราะว่าสามตัวนี้ครับทำงานร่วมกันเหมือนโดมิโนนะฮะ fixed cost สูงนะครับก็ทำให้เงินคุณตึงนะฮะ เวลาคุณมี net cash flow ที่ติดลบอะครับก็ต้องกู้ทุกเดือน และการที่คุณไม่มี cushion นะฮะหรือเงินสำรองฉุกเฉินนะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับหนี้ก็จะพุ่งนะครับสุดท้ายก็เลยกลายเป็นวงจรหนี้นะฮะ กลายเป็นวงจรอุบาทนะครับก็คือรายได้เท่าเดิมนะฮะรายจ่ายเท่าเดิม หนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกเดือนนะครับเพราะว่าไม่มีเงินเหลือมาชำระหนี้จริงๆและนี่คือ เหตุผลสำคัญนะครับของคลิปนี้นะฮะก็คือ คนไม่ได้เป็นหนี้นะครับเพราะว่าใช้เงินเกินตัวครั้งเดียว แต่เป็นหนี้นะครับเพราะโครงสร้างรายจ่ายนะฮะมันกินเงินทุกเดือนนะครับ ฝากข้อคิดไว้นะครับว่าเราไม่ได้ต้องรวยขึ้นทันทีเพื่อที่จะปลดหนี้นะฮะแต่เราต้องปรับโครงสร้างชีวิตทางการเงินของเราให้มีเงินเหลือเก็บก่อนนะครับ เมื่อมีเงินเหลือนะครับก็สามารถที่จะเอาเงินเหลือเนี่ยฮะไปลดหนี้ลงได้ แต่ถ้าเงินคุณไม่เหลือครับหนี้ก็จะเพิ่มขึ้นแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยากให้มันเพิ่มขึ้นก็ตาม นะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance จะพยายามนำเนื้อหาดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้คุณในทุกๆวัน วันนี้สวัสดีครับ